สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วย น้ำดินหินนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ มาเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมกับครูพลกับครูเจนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ฉันรักพื้นดิน เป็นที่ทำกินเป็นถิ่นครอบครัวฉันรักพื้นน้ำรสพืชชุ่มฉ่ำทำให้เติบใหญ่ ฉันรักอากาศ หายใจสะอาดชีวิตปลอดภัย ฉันรักทุกสิ่ง น้ำอากาศดินสินทรัพย์เราเอ่ย ฉันรักพื้นดิน เป็นที่ทำกินเป็นถิ่นครอบครัวฉันรักพื้นน้ำรสพืชชุ่มฉ่ำทำให้เติบใหญ่ ฉันรักอากาศ หายใจสะอาดชีวิตปลอดภัย ฉันรักทุกสิ่ง น้ำอากาศดินสินทรัพย์เราเอ่ย
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เคลื่อนไหวตามคุณครูกันได้ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆ เคลื่อนไหวตามคุณครูกันด้วยสำหรับสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้มาเจอกับคุณครูแจนนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะเด็กๆ หน่วยนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องน้ำดินหินนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าหน่วยเรื่องน้ำดินหินเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างค่ะ ตามคุณครูมาเลยนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องแรกนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องรู้จักน้ำดินหินนั่นเองค่ะเด็กๆ น้ำดินและหินนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ น้ มีลักษณะเป็นของเหลว ไม่มีสี นำมาใช้ในการดื่มและชำระล้างสิ่งสกปรกนะคะ ดินมีลักษณะนิ่ม สีดำหรือสีน้ำตาล นำมาใช้ในการเพาะปลูกพืช ผักผลไม้ ส่วนหินมีลักษณะแข็ง มีสีเทา นำมาใช้เป็นวัสดุในการสร้างอาคารถนนนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องต่อไปกันนะคะเด็กๆ ตามคุณครูมาเลยนะคะ สำหรับเรื่องที่2นะคะเด็กๆก็คือเรื่องลักษณะและประโยชน์ของน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ น้ำนะคะจะเป็นของเหลว มีลักษณะใสไม่มีกลิ่น เป็นทรัพยากรตามธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต เช่น คน สัตว์ และพืช ช่วยในการเจริญเติบโต และการชะล้างสิ่งสกปรกต่างๆ และดำรงชีวิตนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องต่อไปกันนะคะเด็กๆ สำหรับหัวข้อที่3นะคะที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ก็คือ ลักษณะและประโยชน์ของดินนั่นเองค่ะเด็กๆ ดินนะคะจะแบ่งออกเป็น3ชนิดนะคะ ได้แก่ดินร่วน ดินเหนียว ดินทราย ซึ่งจะมีลักษณะแข็งนะคะ แต่ถ้ามีน้ำผสมจะมีลักษณะนุ่ม เช่น ดินเหนียว ดินเป็นทรัพยากรตามธรรมชาตินะคะ ที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต เช่น ใช้ในการเพาะปลูกพืช และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดนะคะเด็กๆ ใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้และอีกมากมายนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ สำหรับหัวข้อที่4นะคะก็คือ ลักษณะและประโยชน์ของหินนั่นเองค่ะ หินนะคะเป็นของแข็ง มีลักษณะแข็งสีเทาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ใช้ในการตกแต่งสวน ใช้ในการก่อสร้างอาคารหรือถนนนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ สำหรับหัวข้อสุดท้ายในวันนี้นะคะ เด็กๆก็คือ การดูแลน้ำดินหินนั่นเองค่ะเด็กๆ การดูแลน้ำดินและหินนะคะ ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้ยาวนานและคุ้มค่า เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะคะ และใช้เวลานาน เด็กๆควรจะช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาตินะคะ ให้สะอาดและสามารถใช้งานได้นานนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแจนก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะก็จะมาเรียนเรื่องหน่วยน้ำดินหินนะคะ เรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้เรื่องน้ำดินหิน เราจะมีใบงานกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ใบแรกนะคะ ก็จะเป็น ให้นักเรียนระบายสีภาพก้อนหินนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนใบงานที่2นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพกระทงนะคะเด็กๆ ใบงานที่3นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพดินนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนใบงานที่4นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆพิมพ์ภาพด้วยก้อนหินนั่นเองค่ะ โดยที่เด็กๆสามารถหาก้อนหินมา1ก้อน แล้วนำสีน้ำนะคะมาละลายแล้วเอา ก้อนหินนะคะ จุ่มสีน้ำแล้วก็เอาไปพิมพ์ภาพนะคะ ในใบงานนั่นเองนะคะเด็กๆ และใบงานสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะก็คือ ให้นักเรียนนะคะพับสีด้วยสีน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ สามารถนำสีน้ำนะคะหยดสีน้ำไว้ตรงกลาง แล้วทีนี้เด็กๆก็ พับ ใบงานนะคะ แล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นภาพดังที่เด็กๆได้เอาสีไปหยดไว้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูเจนก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ